สวัสดีค่ะเป็นแฟนคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู คลิปนี้นะคะจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาชมราคาโปรโมชั่นนะคะของรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น DC เก้าสิบสาม G Kit รุ่นอุ้มนะคะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะที่สนใจเช่าซื้อนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะรถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้ารุ่น DC เก้าสิบสาม G Kit ค่ะคันนี้มาพร้อมกับถังบรรจุข้าวนะคะขนาด หนึ่งพัน กับอีกเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะคะ มาพร้อมกับหน้าเกี่ยวนะคะที่มีความกว้างถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง มิลลิเมตรนะคะ คันควบคุมเดี่ยวนะคะตัวนี้สามารถที่จะควบคุมการยกวางค่ะล้อโน้มหัวเกี่ยวรวมไปถึงการบังคับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ในคันโยกเดียวนะคะถังน้ำมันนะคะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตร และมาพร้อมกับ หม้อน้ำขนาดใหญ่นะคะตัวนี้จะช่วยลด ปัญหาในเรื่องของความร้อนได้ดีนะคะ โปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนนี้ลูกค้าเก่าคูโบต้าลูกค้ากลุ่มเกรด A ทั้งหมดนะคะตัวนี้ดาวเริ่มต้นที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะลูกค้าเก่าคูโบต้าลูกค้าเก่ายี่ห้ออื่นนะคะตัวนี้ดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือ สองแสนแปดหมื่น บาท ลูกค้าใหม่นะคะตัวนี้ดาวเริ่มต้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหรือ สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ ซื้อเดือนนี้นะคะรับเงินช่วยดาวนะคะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะลูกค้าเก่าคูโบต้านะคะ รับเพิ่มนะคะเงินช่วยดาว หนึ่งหมื่น บาทและลูกค้าคูโบต้านะคะที่มี ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวนวดข้าว รถแทรกเตอร์นะคะตั้งแต่สามคันขึ้นไปนะคะตัวนี้ก็รับเพิ่มนะคะเงินช่วยดาว หนึ่งหมื่น บาท หรือลูกค้านะคะท่านไหนที่สนใจนะคะนำสินค้ามาเทิร์นนะคะไม่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์นะคะรถเกี่ยวนวดข้าว ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะคะตัวนี้ก็รับเพิ่มนะคะเงินช่วยดาวสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทนะคะ ทุกคันนะคะรับฟรีแพ็กเกจนะคะบำรุงรักษานานหนึ่งปีหรือ สี่ร้อย ชั่วโมง ในส่วนของรูปแบบการผ่อนนะคะตัวนี้ก็มีให้เลือกหลากหลายเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายเดือนนะคะ รูปแบบนาปีนาปังรายปีมีงวดย่อยรายปีไม่มีงวดย่อยนะคะผ่อนนานสูงสุดถึงแปดสิบห้างวดหรือแปดงวดใหญ่นะคะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะท่านไหนที่สนใจรถเกี่ยวนวดข้าวนะคะคูโบต้ารุ่น DC เก้าสิบสาม G Kit นะคะแบบอุ้มนะคะรุ่นอุ้มคันนี้ก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามนะคะขอรายละเอียดนะคะการผ่อนค่างวดนะคะตัวนี้ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทางค่ะ โทรนะคะศูนย์ สี่ สอง สาม เจ็ด แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด หรือจะ inbox นะคะมาทางแฟนเพจ Facebook นะคะคูโบต้าจักรเกษตรยนต์หนองบัวลำภู สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ